นี่คือ rog Strix นะครับในซีรีส์ G นะครับที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู AMD Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ในราคาไม่ถึง สี่หมื่น บาท ก็สำหรับวันนี้นะครับผมได้รับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS มาใหม่นะครับอีกหนึ่งตัวก็เป็นตัว rog strix นะครับผมซึ่งเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าวันนี้เขามาพร้อมกับตัว rog strix ที่เป็น G สิบห้า กับ G สิบเจ็ด เครื่องจริงเนี่ยคือ G สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทั้งสองตัวกันว่า G สิบห้า G สิบเจ็ด มีอะไรแตกต่างกันนะครับแต่ว่าจุดเด่นเลยเนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู เนี่ยได้ ซี พี ยู รุ่นท็อปสุด Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับผมก็น่าจะเคย test ทดสอบกันไปแล้วว่า แปด core สิบหก thread ความแรงอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้จัดเต็มมากๆนะครับผมก็สำหรับตัว rog strix g สิบห้า ราคาของเขาเนี่ยอยู่แค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าวันนี้ตัวที่ผมรีวิวเนี่ยเป็นตัว rog strix g สิบเจ็ด นะครับกับค่าตัว สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียกได้ว่า สองพัน บาทนะครับมันจะมีจุดแตกต่างอยู่ สอง จุดเท่านั้นนะครับจุดที่หนึ่งก็คือ G สิบห้า จะเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ สิบห้าจุดหก นิ้ว G สิบเจ็ด จะเป็นโน้ตบุ๊ก สิบเจ็ด นิ้วนะครับจุดที่สองครับโน้ตบุ๊ก G สิบห้า จะไม่มี numpad ครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว G สิบเจ็ด เนี่ยจะได้ numpad นะครับนะครับอันนี้ก็ลองเลือกกันดูเลยว่าคุณต้องการโน้ตบุ๊กไซส์เท่าไหร่ต้องการใช้ numpad ไหมเพราะว่าราคาต่างกันเล็กน้อยนะครับที่เหลือเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันมีเหตุผลว่าเพราะอะไรทำไมราคาเขาถึงถูกจังใช้ Ryzen เก้า นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวการ์ดจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเขามาพร้อมกับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ถูกนะครับ ซี พี ยู มาแรงมากแต่ว่าการ์ดจอมาแบบต่ำๆกลางๆนะครับที่เขาให้สเปคมาแบบนี้เนี่ยจริงๆมันมีเหตุผลนะครับกลุ่มลูกค้าบางคนอันนี้ผมพูดตามตรงเลยว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้การ์ดจอแรงนะครับบางคนเอาโน้ตบุ๊กไปทำงานเอกสารบางคนเอาโน้ตบุ๊กไปทำงานเขียน coding นะครับหรือบางคนอาจจะเอาไว้ใช้งานทั่วๆไปอะไรต่างๆเนี่ยเขาเน้นพลังการประมวลผลของ ซี พี ยู หรือว่าเอาไปทำเป็นเครื่อง live stream ก็ตามทีนะครับ ซี พี ยู ดิบๆเนี่ยพลังดิบเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ว่าในส่วนของการ์ดจอบางครั้งเขาไม่ได้เอาไปเล่นเกมเขาก็ต้องการหา ซี พี ยู แรงการ์ดจอต่ำนะครับเครื่องนี้ก็เรียกว่าเหมาะสมสำหรับในกลุ่มสายงานนั้นๆเลยก็ว่าได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับจากทางด้านบนลงด้านล่างแล้วกันโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับยังคงไม่มีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมไม่มีกล้องเว็บแคมมาให้นะครับตัวนี้ก็โดนตัดออกไปนะครับหน้าจอเป็นไซส์ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เท่ากันทั้งสองรุ่นนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์มีแปะสติ๊กเกอร์ไว้นะครับว่า Overclock แปด Core จาก Ryzen นะครับก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทำการ Overclock มาให้เรียบร้อยแล้วด้านหลังนะครับของตัว Panel หรือว่าด้านหลังของตัวฝาจอนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวโลโก้ ROG นะครับมีโลโก้ ROG เอาไว้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเราซูมเข้ามาดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีในส่วนของตัวจุดๆๆๆที่มันเขียนว่า ROG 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 อันนี้ก็เรียกว่าเป็นลายกิมมิคของเขานะครับตัวโลโก้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวสี เรียกว่าไงมันจะมีแสงไฟเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้อาจจะต้องแบบบางๆนะครับถึงจะพอมองเห็นก็เป็นตัวโลโก้ อาร์ โอ จี นะครับในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับผมเคยรีวิวในส่วนของตัวที่มันเป็นรุ่น Advantage อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น เอ เอ็ม ดี Edition นะครับเขาจะสามารถถอดเปลี่ยนเป็นสีขาวได้เป็นสีแดงได้ตัวนี้จะไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับก็เป็นโลโก้ อาร์ โอ จี นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรูจุดๆๆบอกบ่งบอกความหมายของทาง อาร์ โอ จี เอาไว้นะครับด้านหลังของตัวเครื่องนะครับอ้าวไหนๆพับมาแล้วมาดูพอร์ตการเชื่อมต่อนิดนึงนะครับฝั่งนี้ก่อนเลยเป็นรูระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับมีตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A Type C นะครับผมตัวนี้รองรับ พี ดี Charge ด้วยนะครับ พี ดี Charge โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้ถึงร้อยวัตต์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ พร้อมกับตัวพอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็เรียกว่ามีมาให้ค่อนข้างครบๆนะครับอ่ะฝั่งนี้ฝั่งขวามือไม่มีพอร์ตการเชื่อมต่อเลยมีแค่ในส่วนของตัวรูระบายความร้อนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะครับมีรูระบายความร้อนมาให้หนึ่งรูพร้อมกับในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A จำนวนสองพอร์ตแล้วก็ตัวแจ็คเสียบหูฟังนะครับขนาดไซส์ สามจุดห้า นิ้วก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างครบจบสมบูรณ์แบบนะครับและอีกสิ่งหนึ่งสำหรับไฮไลท์โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของแถบไฟ อาร์ จี บี เครื่องเปิดติดปุ๊บคุณน่าจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าเขามีเหมือนกับอารมณ์ไฟใต้ท้องรถอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี ไฟ อาร์ จี บี อยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถปรับแต่งผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัว ASUS Aura Sync ได้นะครับสามารถปรับแต่งได้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ดเครื่องนี้นะครับเขามาเป็นแบบ full size เพราะว่าเป็นตัวไซส์ สิบเจ็ด นิ้วนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องไซส์ สิบห้า นิ้วนะครับเขาจะไม่มีในส่วนของตัว numpad มาให้นะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับคีย์บอร์ดก็เป็น อาร์ จี บี Zone นะครับสามารถปรับแต่งได้นะครับตัวตรงนี้ตัวปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี อันนี้เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง อาร์ โอ จี เลยก็ว่าได้เขาจะมาเป็นแบบปุ่มใสๆด้านบนมีปุ่มมัลติมีเดียนะครับมีโลโก้ อาร์ โอ จี ปรับพัดลมปิดไมค์เปิดเสียงลดเสียงอะไรต่างๆมีมาให้ครบๆนะครับถือว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้คือเป็นโน้ตบุ๊ก gaming แบบ gaming จริงๆจังๆเลยนะครับในส่วนของด้านนี้ครับมีสติกเกอร์แปะบ่งบอกความแรงเอาไว้นี่ถ้าสมมติเพื่อนกดดู ซี พี ยู การ์ดจอไม่เป็นนะครับแรงแน่นอนเครื่องนี้ดูไฮโซสติกเกอร์บอกว่าเป็น Ryzen เก้า ห้าพัน Series นะครับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ พอยุคนี้นะครับไม่มีซีรีส์ จี ที เอ็กซ์ แล้วสำหรับในส่วนของโน้ตบุ๊กที่เป็น สามสิบ ซีรีส์นะครับเขาก็เลยให้เป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับตอนแรกผมได้รับเครื่องมาเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยนี่มันโน้ตบุ๊ก สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ แน่ๆเพราะเขามากับ Ryzen เก้า ที่ไหนได้ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ครับโอ้โหไม่แปลกใจทำไมราคาถูกอ่าตัวนี้ครับมี ASUS Exclusive Care นะครับผมก็มีการรับประกันพวก Perfect Perfect Warranty อะไรต่างๆ มีมาให้ครบทั้งหมดนะครับมีตัว Touchpad ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้จะมีเขียน Wi-Fi หก Certified เอาไว้นะครับก็รองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ Wi-Fi เอ ซี อะไรต่างๆเนี่ยรองรับทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กที่โอเคนะครับน้ำหนักตัว สองจุดสาม กิโลไม่เบาไม่หนักนะครับกำลังจะบอกว่าไม่หนักก็ไม่ใช่ สอง องจุดสาม โน้ตบุ๊กเกิน สอง กิโลผมถือว่าหนักหมด อันนี้ก็หนักค่อนข้างพอสมควรนะครับ สองจุดสาม กิโลเนาะแล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขาบอกว่าเขาใช้ตัว Thermal Grizzly ด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้าคุณเคยดูผมรีวิวหลายตัวเนี่ยถ้าเป็นตัว ASUS TUF Series ผมจะไม่พูดเลยว่าเขาใช้ตัว อ่า Thermal Grizzly แต่พอเป็นตัว Strix เนี่ยมันจะเป็นตัว Thermal Grizzly นะครับผมทำให้การระบายความร้อนเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นใบพัดลมเนี่ยมีถึง แปดสิบสาม ใบเป็นแรงดันไฟแบบ สิบสอง โวลต์ทำให้การระบายความร้อนเนี่ยระบายความร้อนได้แบบต่อเนื่องมากๆนะครับในส่วนของทางด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็จะมีรูระบายความร้อนพัดลมนะครับด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวโลโก้ อาร์ โอ จี เอาไว้มีแปะชื่อรุ่นชื่อซีรีส์เอาไว้นะครับโดยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับรหัสรุ่นของเขาจริงๆเนี่ยคือ จี แอล เจ็ดสี่สาม คิว อี นะครับมันจะมีตัว ห้าสี่สาม กับ เจ็ดสี่สาม นะครับ เจ็ดสี่สาม ก็เป็นไซส์ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ ห้าสี่สาม จะเป็นไซส์ สิบห้า นิ้วนะครับผมก็เป็นโมเดล จี แอล นะครับผมเอาเป็นว่าเรามาแกะฝาหลังดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ เปิดฝาหลังออกมาดูนะครับ เราจะเจอกับในส่วนของตัวพัดลมทั้งหมด สอง ฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับผมแล้วก็จะมี heat pipe ทั้งหมด สี่ เส้นด้วยกันนะครับ จะเป็น heat pipe เส้นยาว สอง เส้นด้วยกันพาดผ่านทั้ง สอง ชิป แล้วก็มีเส้นสั้นนะครับผมอีกฝั่งละหนึ่งนะครับเพื่อดึงระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้ก็เรื่องของการระบายความร้อนเดี๋ยวรอไปดูตอน test นะครับแรมในเครื่องนะครับมีติดมาให้แล้ว สิบหก กิกมีช่องว่างอีกหนึ่งช่อง ถ้าใครอยากอัปเกรดซื้อมาใส่เพิ่มกลายเป็น สามสิบสอง กิก เอ็ม ดอท ทู SSD เช่นเดียวกันครับ มีมาให้แล้ว หนึ่ง ตัว ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ใครอยากอัปเกรดเพิ่มซื้อมาใส่อีก หนึ่ง ตัวก็ได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับอาจจะค่อนข้างเล็กไปสักเล็กน้อยนะครับ อาจจะใช้งานได้ไม่ยาวนานสักเท่าไหร่ แต่ผมมองว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ถ้าสมมติเขาใส่แบตเตอรี่ใหญ่มากกว่านี้เนี่ยอาจจะทำให้เครื่องหนักไปถึง สองจุดห้า กิโลก็ได้นะครับ เขาก็เลยตัดสินใจใช้แบตเตอรี่เพียงแค่ ห้าสิบหก ดับเบิลยู เอช เท่านั้นนะครับ จากปกติจะใช้กันแบบ เจ็ด แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าน่าจะพอใช้งานทั่วๆไปแบบเปิดแก้ไขงานเล็กๆ น้อยๆ สามสี่ ชั่วโมงก็น่าจะเอาอยู่นะครับผมลำโพงก็มีด้านซ้ายด้านขวา สอง ตัวด้วยกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการใช้งานกันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้แรงแค่ไหนกับ Ryzen เก้า แต่ได้ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เล่นเกมไหวไหมในงบ สี่หมื่น บาท ไปชมกันเลยครับ สเปคเครื่องตัวนี้ก็ Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แรมตัวนี้ สิบหก กิกนะครับ เป็น bus สามพันสองร้อย Single Channel เรื่องของ Performance เครื่องนี้เนี่ย Single Thread ได้ที่ หกร้อยสิบเก้าจุดสี่ เลยนะครับ แล้วก็ Multi Thread เนี่ยได้ถึง หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งถ้าสมมติเอาไปเปรียบเทียบอย่างตัว Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ Desktop คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แรงกว่า มากๆนะครับ ผมใช้คำว่าแรงกว่ามากๆไปแล้วนะครับ ต้องเอาไปเทียบกับเรียกว่ายังไงดีอ่ะอ่าอย่างลองอ่าลองดู ไอ เจ็ด แล้วกัน แปด core เท่ากันนะครับ แปด core ไอ เจ็ด Gen สิบ เครื่องนี้ก็แรงกว่าไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเอาไปท้าชนกับพวก ซี พี ยู Desktop นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว SSD นะครับ เครื่องนี้เป็น NVMe นะครับ ก็ read ได้ที่ สามพัน write ได้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เรื่องของ Random สี่ เค เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนอย่างตัวโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ Multithread เนี่ยได้คะแนนสูงถึง ห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มเลยทีเดียวครับ แล้วก็ในส่วนอย่าง ทรี ดี Mark Time Spy นะครับ ได้คะแนนที่ หกพันหนึ่ สามร้อยยี่สิบห้า แต้มด้วยกันครับ และก็อย่างในส่วนของตัวโปรแกรม พี ซี Mark สิบ นะครับ ตัวนี้จะได้คะแนนระบบรวมถึง หกพันสามร้อยสิบห้า แต้ม ถ้าลองสังเกต พี ซี Mark สิบ ดีๆ ส่วนมากคะแนนจะอ้างอิงกับในส่วนของตัว ซี พี ยู กับ เอส เอส ดี เป็นหลักนะครับ ถ้า ซี พี ยู ดี เอส เอส ดี ดี คะแนนทะลุ หกพัน อย่างแน่นอนครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันดีกว่าครับ ไป ลองเกม SCUM ก่อนนะครับ เกม SCUM เป็นเกมที่กินสเปคการ์ดจอมากๆ แต่ว่าแอบทำให้ผมตกใจได้นะครับสำหรับเครื่องนี้คือ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ยเอามาปรับเล่นแบบ Epic ก็คือปรับสุด Full Screen Full เอช ดี Epic เฮ้ยมันเล่นได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะอานิสงส์เรื่องของ ซี พี ยู ก็ได้นะครับ คือ ซี พี ยู แรงมากๆ มันก็เลยเหมือนกับเค้นประสิทธิภาพของในส่วนของการ์ดจอออกมาได้เต็มที่มากๆนะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนการ์ดจอยังไงก็ต้อง run สุดอยู่แล้วนะครับ ได้ frame rate ตอนเล่นเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า หกสิบ นะครับ อาจจะมีตก drop ไปบางช่วงในช่วงประมาณแบบ สี่สิบหก บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จะอยู่ใน range ช่วงประมาณ ห้าสิบ กลางๆ ตลอดเวลาเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้ frame rate ที่เยอะมากกว่านี้อาจจะลองปรับในส่วนของกราฟิกให้มันลงต่ำมานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันได้แบบ หกสิบ เฟรมบวก ก็จะสามารถเล่นได้แบบสบายๆแล้วนะ วันนี้ก็คือเกม SCUM เล่นได้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองเกมกินสเปคอื่นต่อเลยค่ะไป อ่ะลอง Call of Duty Warzone ดูนะครับ อันนี้ผมปรับกราฟิกแบบสูงสุดทั้งหมดเลยนะครับผมเป็น Full Screen Full เอช ดี เปิด Ray นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดี แอล เอส เอส ผมตั้งเป็น Ultra Performance ไว้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันโชคดีที่เป็นซีรีส์ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ พอเป็นซีรีส์ อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยมันสามารถเปิดตัว ดี แอล เอส เอส ได้ทำให้เราสามารถปรับภาพสูงสุดได้ แล้วก็ยังได้ในส่วนของ frame rate ที่สูงมาก เจ็ดสิบ กว่านะครับ เจ็ดสิบ กว่าสำหรับ Warzone แล้วก็ในเรื่องของ RAM Warzone เนี่ย อย่างที่ผมบอกขั้นต่ำต้อง สิบหก กิกจริงๆ แปด กิกไม่ไหว เครื่องนี้เขาก็เลยให้เป็นแบบ สิบหก กิกมาเลยนะครับผม แล้วก็ยังสามารถอัปเกรดต่อได้ ถ้าอยากได้ frame rate เพิ่มสำหรับเกม Warzone เนี่ย อัพแรมให้เป็น สามสิบสอง กิก ยังไงยังไงก็ได้ frame rate ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปลุยยิงสักนิดนึงครับ อ่ามาลองเล่นดูนะครับผม เราจะลองวิ่งเล่นสักนิดนึง ลองเล่นจริงจังๆว่าดูอุณหภูมิเป็นอย่างไรนะครับ เกมนี้ก็อุณหภูมิถือว่าค่อนข้างเย็น เมื่อกี้เกม SCUM เนี่ยการ์ดจอจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะครับ แต่พอเล่น Warzone เนี่ยการ์ดจอเหลือ หกสิบแปด เท่านั้นนะครับเออเย็นเย็นกว่ากันเยอะเลยนะครับ ต่างกันเป็น สิบ องศา เรื่องของ frame rate ห้าสิบห้า หกสิบ ครับถ้าปิด ดี แอล เอส เอส อันนี้บอกก่อนเลยว่าจะเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบ ต้น สี่สิบ ปลายนะครับ ดังนั้นต้องเปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Ultra Performance ก็ยังโชคดีหน่อยมีฟังก์ชันช่วยเหลือของ NVIDIA อ่าเล่นได้จริง หลายคนชอบแบบบางทีพี่เล่นแป๊บเดียวเองอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวผมลองวันนี้ลองเล่นสักพักหนึ่งให้ดูเลยว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนเรื่องของลำโพง อันนี้ผมขอบอก feeling ความรู้สึกแล้วกันนะครับสำหรับลำโพงเครื่องนี้เนี่ยเสียงค่อนข้างดังใช้ได้นะครับ อันนี้ยังไม่สุดด้วย เสียงดังดีไม่มีเบสตามสไตล์ของตัวโน้ตบุ๊กนะ เสียงทุ้มก็จะนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เป็นแบบเบสเป็นลูกๆ เกณฑ์ลำโพงคะแนนเต็ม สิบสำหรับลำโพงโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผมให้ เจ็ดถึงแปด แต้มนะครับผม ถ้าสมมุติใครต่ำกว่า ห้า แต้มเรียกว่าเสียงเบามากๆอ่าเล่นได้ชิลนะครับ ความร้อนอยู่ประมาณนี้เลย ส่วนเรื่องเสียงอันนี้เพื่อนๆอาจจะได้ยินไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่เพราะว่าผมใช้ไมค์ที่เป็นหนีบขอบปกเสื้อมันไม่ค่อยเก็บเสียงไกลนะครับแต่ก็เล่นได้เนี่ย frame rate จะมีช่วงจังหวะหล่นลงมาเหลือ สี่สิบห้า อะไรบ้างเล็กน้อยนะ สี่สิบสอง สี่สิบห้า นะครับแต่ก็ ไม่มีอาการสะดุดกระตุกเรื่องของ frame time ก็ยังอยู่ในช่วง สิบ กว่า millisec เกือบ ยี่สิบ เลย ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Warzone ครับ ลองเกม พับ จี บ้างครับนี่เลยอืม ร้อยเฟรม สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เครื่องนี้ไม่ธรรมดานะครับผมลองไปแอบเช็คมาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยทัวร์ ที จี พี นะครับเขาอยู่ถึง เก้าสิบห้า วัตต์เลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับแล้วก็ setting วันนี้ที่ผมปรับก็เป็น Full Screen Full เอช ดี Ultra นะครับผมเล่นได้แบบลื่นๆ ชิลๆการ์ดจอนี่แบบยังเหลือๆนะสำหรับเกม พับ จี อ่าไปครับลองโดดไป เล่นได้อยู่แล้วนะสำหรับ พับ จี พับ จี จริงๆผมมองว่าเป็นเกมที่ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายถือว่ายังคงใช้งานได้ทั่วๆไป frame rate เฉลี่ยอยู่ประมาณ เก้าสิบ แปดสิบห้า กลางถึง เก้าสิบ กลางนะครับก็เอาเป็นว่าอยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า แล้วกันสำหรับเกม พับ จี นะครับถ้าเจอฉากหนักๆปาระเบิดอาจจะตกลงไปเหลือประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับก็ยังเล่นได้แบบสบายๆป่ะประมาณนี้ครับ พับ จี
I gave you ten years to live your life. And where did that get you?
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า rog Strix ตัวนี้นะครับผมถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องที่น่าสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับในการเล่นเกมอะไรต่างๆ แต่เท่ากับตัว rog Strix ตัวนี้เนี่ยอย่างในมุมมองผมนะครับที่ผมอยากได้เครื่องจริงๆเนี่ยถ้า ASUS ดูอยู่นะครับผมอยากได้ตัว rog strix g สิบห้า มากๆนะครับที่เป็นสเปคอย่างนี้เลยได้ ซี พี ยู Ryzen เก้า แรม สิบหก กิกการ์ดจอไม่ต้องแรงนะครับ เพราะผมกำลังหาโน้ตบุ๊กที่แบบอาจจะเอาไว้แบบอ่าอย่างสมมุติผมสายงานผมผมจะมีแบบ coding รถเอาไปรีมง remap ต้องการ ซี พี ยู แรงๆนะครับหรือว่าเอาไปทำงานอะไรต่างๆ ที่แบบอ่าเปิดบัญชง เปิดบัญชีทำเอกสารอะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่างานที่ใช้เนี่ยพวกนี้มันเป็นงานที่ใช้ ซี พี ยู ล้วนๆการ์ดจอไม่ได้ใช้เลยนะครับก็ลองดูใครที่เป็นสายงานนำไป live stream นะครับหรือว่าอาจจะไว้ render แก้ไขงานตัดต่อ Edit นะครับหรือว่าพวก อะไรต่างๆก็แล้วแต่พวก Excel หลายๆ แท็บต่างๆ พวกพนักงานออฟฟิศบางทีก็ใช้ ซี พี ยู กันโหดเหลือเกินนะครับผมก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เรื่องของการเล่นเกมเห็นกันไปแล้วเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ว่าปรับสุดได้ทุกเกมเพราะว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็คือ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti แต่สุดท้ายแล้วจุดเด่นอยู่ที่ราคาไม่เกิน สี่หมื่น บาทสำหรับตัว สิบห้าจุดหก นิ้ว และก็ไม่เกิน สี่หมื่นสองพัน บาทสำหรับตัว สิบเจ็ด นิ้ว ก็ลองเลือกซื้อกันดูครับสำหรับตัว rog strix g สิบห้า แล้วก็ g สิบเจ็ด นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมเจ้าตัวแอป My ASUS ด้วยนะครับ เวลาเครื่องมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เพียงแค่ใช้โปรแกรม My ASUS ในการทำการสแกนนะครับเขาจะมีแจ้งเตือนบอกปัญหาทันทีว่าเครื่องตอนนี้มีปัญหาที่ ซี พี ยู มีปัญหาที่เมนบอร์ด มีปัญหาที่แรมต้องติดต่อผู้ให้บริการต้องโทรหาช่าง หรือว่ายังใช้งานต่อได้ สามารถแก้ไขปัญหาผ่านแอป My ASUS ได้ทันทีนะครับ ก็ลองดูกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ